สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาสาธิตการใช้อุปกรณ์ save ความปลอดภัยนะคะ ประเภทอุปกรณ์ PPE ค่ะ ก็คือถุงมือยางอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งถุงมือยางอเนกประสงค์เนี่ยสามารถที่จะใช้ save ความปลอดภัยของมือเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดห้องน้ำ การทาสีผนังห้องหรือว่าทาสีพื้นนะคะ แล้วก็สามารถ save ความปลอดภัยเกี่ยวกับการทำสวนได้นะคะ แต่ว่าอุปกรณ์นี้นะคะไม่สามารถใช้งานกับประเภทไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนจะมีวิธีสาธิตวิธีใช้ยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะของการใช้อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ เราก็สวมถุงมือเข้าไปก่อนนะคะ พอได้แล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้การทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ซึ่งถุงมือยางตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันสารเคมีของน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะไปดูวิธีการล้างห้องน้ำกันค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ไปกันค่ะ นี่นะคะ เวลาเราทำความสะอาดอะน้ำยาของน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ค่ะ เพราะว่าเรามีถุงมือยางอเนกประสงค์เซฟนะคะ สำหรับชนิดอุปกรณ์ save ความปลอดภัย PPE นะคะ ถุงมือยางอเนกประสงค์ก็มีวิธีการเพียงเท่านี้ค่ะไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ